มีแต่โตสูงๆใหญ่ๆเนาะเบิ่งเบิ่งเบิ่งมันสิกระโดดใส่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาเบิ่ง
กำไร
มันเหยียบตีนเด้อนี่ พี่น้องเบิ่งมันเชื่องดีนี่ แม่เขาอะค่ะนี่คู่นี่
ต่อไปก็เสียวมันไปเป็นแม่พันธุ์แม่มันแก่เฒ่าไปสิแม่
ค่ะ แม่ก็ค่อยสิเอาออกพี่น้องเบิ่งนั่นพี่น้องเบิ่งอันนั้น <laughs> งัวมันเชื่องดีดีค่ะ
ก็สิขายบ่ได้ กำไร
พี่น้องเบิ่ง เพิ่นว่าใหญ่ขึ้นก็สิเป็นตัวนี้เนาะค่ะ ไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกต่อไป อันนี้มันได้กี่เดือนแล้วค่ะยายเหียน
บ่ทันได้พอ
บ่ทันถึงเดือนแม่นบ่
ตัวนั้นถึงแล้ว
ป๊าดพี่น้องเบิ่งงัวหน่อยบ่ทันฮอดเดือนพี่น้องเบิ่งอันนี้
ทันได้พอ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโอค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรคนเลี้ยงงัวทุกผู้ทุกคนนะคะเมื่อนี้ก็อยู่กับคอกบานๆเลี้ยงงัวค่ะ อยู่กับคุณยายเหียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
คุณยายคือมีเรื่องงัวตัวใหญ่ๆแท้ค่ะ
ยังอยู่
วันน่ะยายอยู่วันน่ะพี่น้องยายอยู่วันน่ะงัวเขาเลี้ยงงัวมาจักปีแล้วก็ค่ะ
กินหลาย โอ้ยเลี้ยงแต่ยายบ่ทันได้เฒ่าจนป่านนี้ล่ะ
โอ้เลี้ยงมาเป็นหลายสิบปีแล้วเนาะค่ะเอาหลายสิบปีแล้วตอนนี้เขามีงัวกี่ตัวใหญ่
หลายสิบปีแล้ว มีงัวหกตัวออกไม้สอง
มีงัว มีงัวทั้งเบิด6ตัวเนาะค่ะ
มาเข้ามา โบ ที่เป็นต้นคู่โบ กำไรดี
นี่ค่ะพี่น้องตัวนี้สิเป็นแม่เข้าเฮา
แม่เข้า
เนาะค่ะเป็นแม่เข้าเก่าเฮาเลย แล้วก็อันนี้ลูกตัวแรกมันบ่ค่ะป้าดพี่น้องเบิ่ง
ลูกตัวแรกอีโนลิ
อันนี้ยายเหียนสูงเท่าใดค่ะ
ไหน
ยายเหียนน่ะสูงประมาณเท่าใดเบิ่งงัวสูงเกือบท่วมคน
165
ยายเหียนนี่สูง165เลยค่ะงัวนี่เกือบท่วมเฮาเลยค่ะ พี่น้องเบิ่ง
หัวตัวนี้
อันนี้ลูกแรก FC ค่ะพี่น้องพ่อแม่พี่น้องอันนี้ลูกแรก
อันนั้นน้องมัน น้องมันตัวเมีย
เดี๋ยวด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่เข้าก่อน
อันนี้ลูกที่สอง
เดี๋ยวพามาเบิ่งแม่เข้าเก่าเฮาก่อนพี่น้องเบิ่ง
นี่แม่เดิมมันนะ
ตัวอย่างใหญ่เลยค่ะพอดีว่ามันสิบ่ค่อยคุ้นกับโบเนาะค่ะ นี่พี่น้องเบิ่งตัวใหญ่มาก พุ่นน่ะค่ะ เบิ่งแข้งขาเบิ่งกล้ามเนื้อเขา อันนี้คือแม่เขาเก่าเฮาแล้วก็มาได้ลูกตัวนี้ค่ะ
ลูก
อยู่ข้างหลัง
แรกอันนั้นลูกสองตัวนี้ลูกสามมัน
ปาดอันนี้ลูกที่สองนี่ค่ะพี่น้อง
หลานเป็นหลานให้ว่าเป็นหลานแม่นี่อันนี้จะค่อยเป็นลูกมัน
นี่ ค่ะ พี่น้องเบิ่ง
เหมือนมันไปหา
อันนี้ลูกตัวที่สองแล้วก็
ลูกตัวที่สาม
ตัวแม่นี่เด้อเนาะค่ะ ตัวแม่นี่ลูกตัวที่สามแล้วก็ตัวผู้นี่เด้อค่ะ ลูกตัวใดนี่ ตัวผู้นี่เป็น lumpy skin หายแล้วค่ะ พี่น้องแผลกำลังดี ตัวนี้ลูกตัวใดค่ะ
ตัวผู้ลูกตัวนี้ตัวแม่ลูกสาวมัน
อ๋อจังสี่ค่ะพี่น้อง
เป็นคู่ออกพร้อมกันแบบนี้เลย
นี่ตัวผู้ปะนะค่ะผู้บางหันนี่
แม่กับลูกออกพร้อมกันไล่กัน
อ๋อ ลูกแม่นี่ แล้วก็ตัวแม่ลูกแม่นี่ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวใดอีกค่ะ ลูกตัวที่สามอยู่น้ำเฮา
ขายแล้ว
ของแม่เขาไง
ขายแล้ว
อ๋อขาย อันนี้ลูกตัวที่สี่ใส่เบิ้ง
มันขอไปเป็นแมวเออ
เพื่อพี่น้องเบิ้งอันนี้ออกไล่กันนี่ค่ะ เบิ้งเชื่องงัวเชื่องดีดีพี่น้องเดี๋ยวค่ะพุ่นปีว่าหันเขาได้ขายกี่โตค่ะเนี่ยเหียน
เออนี่พอเหียน ขายตัวหนึ่ง
ขายตัวหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
เออเพิ่นเอาไปเป็นแม่พันธุ์
อ๋อเพิ่นเอาไปเป็นแม่พันธุ์ตัวใหญ่ๆพี่น้องค่ะ พี่น้องจำได้แล้วค่ะ มันจะเป็นแม่สาวตัวใหญ่ๆดอกคอกนี่โบเคยมาทายรอบที่สามอ้าวมาเดือดแถวนี้เนี่ย อ้าว
หยอกคน
เนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ้ง นี่ งัวหน่อยสาวนี่ลูกตัวใดก็ค่ะ
ไปก่อน
นี่ตัวนี้
นี่ลูกแม่ใหญ่
อ๋ออันนี้ลูกแม่ใหญ่นี่ค่ะ
ลูกแม่เดิมลูกแม่เดิม
ลูกแม่ใหญ่นี่
อันนั้นลูกสาวมันเป็นหลานมัน
อันนี้ของตัวนี้นี่พี่น้องตัวนี้ค่ะ
ของลูกสาวมัน
ตัวนี้สิได้ลูกภูนี่ค่ะสิได้ลูกภูแล้วก็ตัวนี้ก็สิได้ลูกแม่นี่นี่ค่ะ
ได้ลูกแม่
พี่น้องป๊าดปีนี้ออกสองตัว
ออกสองตัว
แล้วปีนี้ออกสองตัวแล้วก็ขายไปแล้ว
ขายไปแล้วตัว
ตัวหนึ่ง
แม่หนึ่ง
ขายไปแล้วตัวหนึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังเสียออกตัวใดค่ะ เอาตัว
ตัวผู้
อ๋อล้อตัวผู้เนาะค่ะ เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นอยากได้ราคาอีกจักหน้อยหนึ่งเพิ่นก็สิเอาไว้ก่อนเอ้ยเขาอยากได้ตัวหนึ่งก็สิให้เขาซื้อตัวหนึ่งแด้ผู้ขายก็ได้พี่น้องเบิ่งนี่ค่ะ
ว่าซื้อไอ้เนี่ย
เพิ่นว่าเอาตัวนี้ออกให้แน่ปะนะนี่ค่ะ แต่ว่าโบอยากได้ตัวแม่ นี่พี่น้องเบิ่ง
ตัวแม่ไว้แต่เฮ็ดพันธุ์
ตัวใหญ่ ตอนมาถ่ายคลิปนี่ตัวน้อยๆอยู่ได้เด้เนี่ยค่ะ พี่น้อง
ตอนนั้นน่ะเนาะผู้โบมา
แมนค่ะ มาถ่ายคลิปช่วงแรก
จำไม่ได้เนี่ย
แมนแล้วก็มาถ่ายรอบใหม่นี่ก็คือออกลูกแล้วพี่น้องเบิ่งเบิ่งเปียงเบิ่งงัวหน่อยพุ่นน่ะค่ะมีแต่ตัวใหญ่ๆได้เนี่ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะค่ะเบิ่ง
เรื่องนี้กำไรเป็นหยอก
<laughs> กำไรมันเด้อหนู <laughs> เบิ่งเบิ่งว่าหามันเด้อเฮาแม่ค่ะ พี่น้องเบิ่ง หัวมันมีแต่ตัวเชื่องเชื่องเลยค่ะพอแล้วสิหยับตีนครบเล็บฉัน เนี่ยค่ะ พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวนะมึง มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่มันตัวใหญ่ค่ะ
ลูกบอกมาคาดอกันนะพอมันมาคาดอกัน
พอแล้ว
อันนี้ลูกบอกพริกแดงนะเติ้น
เนี่ยค่ะ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เพราะว่าแม่เขาก็ตัวใหญ่แฮงเนี่ยพี่น้องเบิ่งเปียง โอ้ ตัวนี้แม่เนาะใหญ่คักอีหลี อันโตเฮาขายไปก็สิบ่ซ้ำนี่ติค่ะยายเหียน
มันใหญ่ขึ้นแมว โอ้ใหญ่ตัวนั้นหนาแห้ง
ใหญ่ ใหญ่กว่านี้อีกแม่นบ่ค่ะ
เออ
โตแม่สาวที่ขายออก
ใกล้สิออกลูกแล้วพฤศจิกาก็ออกเพิ่นออกมาเล่น้น้ำน่ะท้องใหญ่แล้วบ่นะ
โอ ค่ะ
ออก
ตัวที่ขายไปน่ะเป็นแม่สาวพี่น้อง แต่ว่าผสมไป ตอนเขาผสมไปผสมไปกี่เดือนค่ะ ตัวแม่นั่น
โอ้2 เดือน
อ๋อ ผสมไป2 เดือนกะติดชัวร์เลยเนาะค่ะ เพราะว่าไก่ครบกำหนดคลอดแล้วค่ะตัวที่ขายออกไป
ติดแล้วเพิ่นว่า ติดแล้ว
เอามาสิเหยียบตีนพี่น้องเบื้องนี่เอาพอได้แล้ว เว้ย
กำไร
มันหยอก มันจะเหยียบตีนกันเนี่ย เดี๋ยวพี่น้องเบิ้ง
อยู่แต่กับงัวนั่นล่ะผูกพันกับงัว
ออกซ้ำกัน ออกไล่กันเลยค่ะ ว่าแม่นฝาแฝดกัน นี่ค่ะ
เออซื้อกำไร
ตัวแม่ซื้อน้องกำไรตัวผู้ซื้อน้องหยังค่ะ
บักสีหมอก
อ๋อ ตัวผู้ซื้อน้องสีหมอก เบิ้งกำไร มันสิเด้อหนูนี่เนี่ยค่ะ สองตัวพอแล้ว เอาพ่อฉันสิเจ็บ ไป ไปพุ่นไปหายายเหียนพุ่นไป พี่น้องเบิ้งไป
บัว
เนี่ยค่ะ
ว่าจะเอาลูกมัน
ไว้ถ้าเอาลูกวะนะ
เออเพราะว่าหาเหรียญก็คืนอีกแล้วจะสิได้ทับ
พี่น้องเบิ้ง
เพราะว่าสองอันนี้
เอาพ่อ
หาเหรียญมันก็ได้ทับเนี่ยน้องมัน
เบิ้ง ทำไร ไง แม่ <laughs> มันสนโบ เบิ้ง ไม่ พอแล้ว
เรียกนี่ยังกะหักกันนั่นเนาะ
พอก่อน
เตี้ย เอออันนี้มันไม่ใช่เหียน
<laughs> บอเพิ่นว่ามันเป็นพันธุ์มันน้ำไอ้ตัวนั้นนะพี่น้องเบิ้งอันนี้ลูกอีหยังเนี่ยค่ะ
เตี้ย มาท่าดอ
เอาลูกม้าท่าทอ
เอออันนั้นลูกพริกแดงพริกแดง
อันนั้นนี่ค่ะตัวผู้อ๋อตัวผู้ลูกพริกแดง
แบบแมว
มีแต่ตัวสูงๆใหญ่ๆเนาะเบิ้งเบิ้งเบิ้งมันสิกระโดดใส่ค่ะพี่น้อง <laughs> เอาเบิ้ง
ทำไร
มันเหยียบตีนเด้อนี่
เออ
พี่น้องเบิ้งมันเชื่องดีนี่แม่เขาอะค่ะนี่คู่นี่
ต่อไปก็เสียวมันไปเป็นแม่พันธุ์แม่มันแก่เข่าไปสิแม่
ค่ะ แม่ก็ค่อยสิเอาออกพี่น้องเบิ้งนั่นพี่น้องเบิ้งอันนั้น <laughs> งัวมันเชื่องดีดีค่ะพี่น้องเบิ้ง
ก็สิขายบ่ได้เออ ทำไร เออ
เพิ่นว่าใหญ่ขึ้นก็สิเป็นตัวนี้เนาะค่ะไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกต่อไปอันนี้มันได้กี่เดือนแล้วค่ะยายเหียน
เออ บ่ทันได้พอ
บ่ทันถึงเดือนแม่นบ่
เออตัวนั้นถึงแล้ว
ป๊าดพี่น้องเบิ่งงัวหน่อยบ่ทันฮอดเดือนพี่น้องเบิ่งอันนี้
เออทันได้พอ
งัวหน่อยบ่ทันฮอดเดือนค่ะคุณน่ะคือแม่เขาตัวใหญ่แฮง
เออ มันของก้อน มันของก็เริ่มจากกัดหยามนะกัดทันได้เปลี่ยนบักนั่นพอแล้ววันที่10
อ๋อ แต่ว่าตัวแม่ใหญ่กว่าเนาะ
มันใหญ่ก็มัน
ตัวแม่ใหญ่กว่าตัวผู้
เป็นน้ำแม่มันพันใหญ่
คุณน่ะพี่น้องเบิ่งงัวหน่อยบ่ทันฮอดเดือนได้เนี่ยค่ะแต่ว่ามันย่างใหญ่เลยพี่น้องตัวใหญ่มากงัวเชื่องดี
บ่ทันได้พอ นี่ลาว่าเสียวแนวมันน่ะ
ค่ะ
ทำพัน
ตัวนี้ไว้ถ้าเอาแนวปะนะค่ะเพราะว่าแม่มันเฒ่าไปน่ะ
ตัวเมียบ่ขายหรอกขายแต่ตัวผู้
ตัวแม่บ่ขายขายแต่ตัวผู้ปะนะค่ะโอ้ตัวผู้บ่สนานน้ำ
เพราะว่าตัวผู้บ่ชนะน้ำ หน้าแรกไว้นั่งเล็กเทีย
<laughs> ตาแรงไม่นะ
ไปทางน้ำผู้โบผลละเสียเอาเสียเอา
น้ำหาตังวะค่ะเมื่อใดน้ำหาตังวะปะนะค่ะเพิ่นนั่นปล่อยงัวพี่น้องป๊าดมีแต่ตัวใหญ่ๆ
เออ
ตัวใหญ่มันก็ให้ลูกดีเนาะค่ะลูกมันก็ใหญ่น้ำ
เออมัน เออแนวมันดีมันก็ให้ลูกดีแทนเพิ่นสิหาน้องหาแนวสิ
นี่ หุ่นนะค่ะตัวแม่ ใหญ่กว่าตัวผู้เด้พี่น้อง แต่ว่าตัวผู้น่ะเกิดก่อนอยู่ตัวผู้สิได้เดือน
เกิดก้อนอาทิตย์หนึ่ง
เกิดก่อนอาทิตย์หนึ่งแต่ว่าตัวแม่นี่มันใหญ่เนาะค่ะ
เออมันพอแล้ว ตัวเมียนี่วันที่20พอสิพอเดือนเนี่ย
พุ่นน่ะเบิ่งมันสูง
20นะวันที่ 20พอสิพอมื้อนี้ก็ 16 เนาะ17
เบิ่งสูงพี่น้องพุ่นน่ะมีแต่แม่ใหญ่ๆค่ะ คอกนี่นี่สินิยมขายตั้งงัวผู้
เออ
งัวแม่ก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์
นอกจากพี่น้องมาขอไปเป็นแนว
ค่ะเอา รอบวังหันเพิ่นว่าพี่น้องมาขอบ่นะค่ะก็เลยได้ขายไปเป็นแนวบ่นะ ตัวบักใหญ่
เสียดายว่าซั่น
ตัวบักใหญ่คือกันกับจังซี่ล่ะพี่น้องตัวใหญ่คือกันกับจังซี่ล่ะค่ะผสมพันธุ์ไว้2 เดือน เพิ่นก็เลยขายบ่นะค่ะพี่น้องมาขอไปเฮ็ดพันธุ์ค่ะผสมงัวอะไรกันเวลาเกิดก็เกิดอะไรกัน
ว่าหัน
แม่กับลูกเด้เนี่ยค่ะพี่น้องคู่นี่
ก็เลยได้คู่กันตอนนี้เวลาไงไปมันก็บ่ออกยาก
ตัวแม่ใหญ่สองแม่นี่ตัวนี้นี่เป็นแม่กับลูกกัน นี่ก็ได้มาได้ลูกพร้อมกันเกิดอะไรกัน ผสมกับอะไรกันเกิดกับอะไรกันพี่น้องคู่นี้ก็คือกันเนี่ยค่ะ คู่นี้ก็ไล่กัน นี่ คุณน่ะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันสิมาเดือเขาได้พี่น้องงัวตัวนี้ บอสิลักตัวนี้ล่ะไปไว้บ้านเป็นตาสังมันคือสิมักโบว่ะ เนาะไปบ่กำไร ไปบ่หืมพี่น้องเบิ่งตัวอย่างไงเลยค่ะงัวหน่อยบ่ทันได้หอดเดือน ไปอยู่น้ำกันบ่
ที่20
ไปบ่คุณอ่ะไปบ่
มื้อนี้ 16นี่ละ
มันสิเด้อ คุณน่ะค่ะเบิ่งมันตัวใหญ่งัวหน่อยบ่ทันได้หอดเดือนเด้เนี่ยค่ะ ตัวใหญ่แฮงน้ำนมแม่มันดีน้ำเนาะค่ะคุณน่ะค่ะเบิ่ง
แม่หวงลูก
สุดยอดอ๋อแม่มันก็ห่วงลูกเนาะ
ลูกไปไกลบ่ได้
พอแล้วกำไรพอแล้ว
อะไรเป็นไป
<laughs> ไปลูกไปเบิ่ง ไปอยู่น้ำกันบ่ ไปบอกแม่ยายเหียนก่อนไป ไปบอกยายเหียนก่อนไปอยู่น้ำคู่โบเหรอเด้อวางเสียไปไปบอกยายเหียนก่อน
มันจะเลี้ยงหยังก็ฮักกันนั่นก็บ่ได้อีหยังก็ตื่น
ไป ไปเร็ว มัน
นอนยังมื้อคืนก็ว่ามื้ออื่นเดี๋ยวหยาใส่เสีย
งัวมันเชื่องดีพี่น้องงัวย่างเชื่องเลยขนาดบ่เคยมาได้เนี่ยค่ะ
มันบ่เฮ็ดหยังเนาะ
หืมคุณน่ะ เบื้องหลังเป
บ่มีสถานที่คือเพิ่น
หลังเปเอ็ดเปียดค่ะเบื้องนี่คุณน่ะเบื้อง คุณน่ะ งัวหน่อยบ่ทันได้หอดเดือนได้เนี่ยค่ะแต่ว่ามันอ้วนปื๊ด
วันที่20ค่อยสิฮอด
ให้ถ่ายคลิปดีๆเบื้องน่ะคุณน่ะเบื้องน้ำไตพี่น้อง คุณน่ะเบื้อง งัวผู้ยังเอ้ยบ่แม่นงัวผู้งัวแม่ค่ะตัวนี้ตัวพุ่นค่อยงัวผู้ ปื๊ด อันนี้งัวผู้ ไปอยู่คู่กันนี่ล่ะ เนาะ ไปอยู่น้ำกันไปเอาไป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  ไปพุ่นเบิ้งพุ่นพุ่นนะคะ เอ้ย ตัวผู้น้อยตัวนี้ค่ะได้เดือนแล้วแต่ว่าตัวแม่นี่บ่ทันได้เดือนแต่ว่ามันใหญ่
มื้อนี้16 17 18 19 20อีก4มื้อ
พุ่น
แต่ว่าพี่ชายเริ่มกัด
ขายเห็ดกำไรทุกปีค่ะพี่น้อง ได้
หัวอาหารก็บ่เคยให้กิน
มี ผู้ราคาเลี้ยงธรรมชาติหัวอาหารบ่เคยถือกว่านะว่าผู้เลี้ยงเพิ่นว่า
ข้าวเขียวแล้วเว้าม่วน ได้ขอเป็นแนวเด้อของกูข่อยเลี้ยงหัวอาหารมันจ้อยเพิ่นน่ะ
อืม อืม
ตัวนั้นญาติกันก็พอผลแล้วให้เก็บ
โห
ข้าวเขียวน่ะพอผลเอาก้อนแล้วเราเกลียดแต่เราขายเงินมาอย่างดี
นี่ค่ะเบิ่ง
ไปเถียงกันอยู่ให้นะเจ้าไม่ญาติข่อยเฮ็ดหยังเพิ่นน่ะ ข่อยจองไว้แต่มันกำลังเป็นตาหัก
ดูนะคะ
พอผลมาข่อยเสียเงินแล้วเจ้าขึ้นมาได้ดอกข้าวเขียวข่อยนะ
เต็มเลย เต็มเลย ไปมาพี่ หนึ่งค่ะ
เอาไอ้ง้อพอ
มาพี่มาพี่
ก็อ้วนย้อนบ่ได้นั่งในเสานี่ล่ะ บ่ได้นั่งในเสาเอาหยามก็มากินข้าวง่ายบางเที่ยงเนาะ
<laughs> ค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ FC ท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมค่ะฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปจากทางช่องรายการสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
บ่เคยบ่เคย